ฮัลโหลภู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 อยู่กองเหรอเนี่ยโอ้
เพื่อน
ภูภูอยู่กอง Scarlet Heart เอ้ยสวัสดีครับผม
โอ้อยู่โซคิวดูนะ
โอ้โอ้
ทำไรเพื่อน
โอ้โห จิ้นเลยอ่ะจิ้นเลยอ่ะ
อ่ะแล้วเจมโฟสเจมโฟส
นี่นี่ นี่เซ็นเซ็นโปสเตอร์อยู่เซ็นกันยัง
อืมยังเลย
เออเออ ยิ้มกุ้มกิ่มยิ้มกุ้มกิ่ม
ยิ้ม ยิ้ม ไม่เป็นไรนะกูเป็นเพื่อนกูยังไม่เสร็จเหมือนกัน
ยังไม่เซ็นเลยเหรอตรงนั้นคือยังไม่มีใครเซ็นเลยเหรอ
อืม
อย่าที่นั่งเป็นเทเลทับบี้มาชั่วโมง
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นให้ไหมเซ็นให้ไหม
เฮ้ยเซ็นให้หน่อยฝากด้วยฝากด้วยแฟด
อยู่ที่พูดเลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเซ็นให้มึงอยู่ข้างๆพอดีเลยในโปสเตอร์
ไม่ได้เซ็นแทนไม่ได้มึงพูดเล่น
เ
เดี๋ยวกลับไปเซ็น
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เห็นอย่างนี้เห็นเสื้อผ้าได้เหรอไม่โดน
เดี๋ยวกลับไปเซ็นเดี๋ยวกลับไปเซ็น
หน้าเหมือนกัน
เห็นเสื้อผ้าได้เหรอ
หึ ได้อันนี้มันมันเป็นอันที่มันเปิดไปแล้วหรือเปล่าวะ
อันนี้เห็น
ยัง
ยังยัง
Phuwin หาร Phuwin ไม่รู้อ่ะมึงอยู่ในเฟรมอ่ะมึงหันก็รู้หากันกูอ่ะ
ไม่เกี่ยวมือถือมือถือคุณไม่เกี่ยวผม
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูอยู่กูอยู่ตึก
เมื่อกี้กูถามมึงแล้วตอนก่อนกดไลฟ์มึงก็บอกว่ากดไปดิ
ไอไอไอคนถ่ายก็คือไอคนกดกด request อ่ะใช่ใช่แต่ไอที่เซ็นอยู่อ่ะ
เออเจ้าของไลฟ์ประหารเลย
ไอ้ที่เซ็นอยู่
เหนื่อยกันไหมเหนื่อยกันไหม
เฮ้ยเขาถามถามคุณหน่อยเขาถามคุณ
อะไรนะ
เออเหนื่อยไหม
เออ
โค้ชเหนื่อยไหม
วันนี้มาวันนี้มากี่โมงวันนี้มากองกี่โมง
so tired so tired เฮ้ย so tired
เออวันนี้มากองกี่โมง
มาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
ไม่น่าใช่น่าจะน่าจะมาสิบโมงวะ
ตีสี่ครึ่งกูตื่นตั้งแต่ตีสามเนี่ย
อืม
โอ้โห
ใช่พอดี
แล้วแล้วนี่ถ่ายถึงกี่โมง
อืม
เออ ถ้าถ้าตามเบรกต้องเสร็จ
ตามเดินต้องพระอาทิตย์พระอาทิตย์ยังอยู่
บะ
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
ใช่
ใช่วันนี้เพิ่งถ่ายได้แค่ซีนซีนครึ่งไง
มึงยังมึงไม่ต้องพูดความจริงก็ได้บางครั้งอะ
เอ้าโกหกเลยอ๋อเป็นความจริงใช่ไหมหรือว่าฝันไป
ไม่แล้วเมื่อไหร่กลับมาเมื่อไหร่กลับมา
เมื่อไหร่กลับมาพวกกูอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อ้าวเหรอ
อืม
ใช่อยู่สตู เรียกว่าสตูได้ไหม
อ๋อ
ไม่กรุงเทพไม่ใช่สตู สตูไม่ไม่ไม่เป็นไร จะเล่นอะไรจะเล่นอะไร
จะได้ไรจะได้ไรอ่ะเล่นมาเล่นมา
ก็พี่บอกว่าอยู่จังหวัดสตูล เราอยู่กรุงเทพเราไม่ได้อยู่สตูล
สตูลิ้นหัว
ไม่รู้จักจังหวัดสตูลอ่ะ
โอ้โหเราเราจะมี
รู้จัก
collab กันเปล่า
มีเหรอ
เรามีไหมไม่รู้เนาะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ spoil
เก็บไว้คอนเสิร์ตหน้า
เพราะว่า
เก็บไว้คอนเสิร์ตหน้า
อะไรไลเซอร์คอนเสิร์ต The Next Live เหรอ
เออ the next live
เออใช่
อันนี้เราเล่นเพลงเดียวไงเล่นแล้วก็จบเลย
อันนี้เรา the the first live อันนี้มัน the next live ก็เซ็นเพิ่มอีกสองพันเจ็ดร้อยบาทกัน
เหมือน therapy อ่ะ pan ไป pan มาไม่เหมือน therapy
สามสีเลย
เออนี่ไงสีเขียวสี
สีกรมท่าฮะ ไม่สีเทา
ธรรมชาติสีเทาเออ
เสียเงิน
สีน้ำเงิน
ใครใครเด็กสุดในเรื่อง
ใครดีดสุดในเรื่อง
เด็กสุดไปเดดิ
ดีดสุดดีดสุด
สุดเนี่ย
เหรอ
อุ้ย จะส่งจุ๊บ
So cute
เฮ้ยโอเค
อะไร
อ้า
ส่งจุ๊บให้คุณ
ใครส่งจุ๊บ
คุณเจมินาย
เอาเอาเหรอ
ใช่
ไม่ตาย
เดี๋ยวคุณส่งส่งเลยนะ
ตาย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 
ส่งไร
ส่งเดี๋ยวผมส่งให้จุ๊บ
ตาย จุ๊บ จุ๊บจู้อ่ะ
เอ้ยไว้กลับมาเจอกันไว้กลับมามาซ้อมด้วยกันนะ
อืมได้
อันนี้มึงอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยเจม
เออห้องนั้นมีใครบ้าง
ลงฮึบ
จ๋า รถไฟฟ้าสีส้มยูสุเหรอยูสุยูสุหายไปแล้ว
ยูสุแล้ว ยูสุซิตู
ยูยูสุคือนันนนท์นะ
เออกูอยู่คนเดียว
เธอใจฉันบ้าง
เออกูอยู่คนเดียว
แก้วเห็นนะเห็นในดิเฟกไหมแก้ว
เอ้ย
ใครวะ
แก้ว
เฮ้ย
แก้วสาวเอ็นเห็นในดิเฟกนะแก้ว
ใครใครพี่ใคร
มาช่วยอะไร
ยังเห็นอยู่ดีแก้ว
ตำรวจจับเหรอ
ตำรวจจับครับ
โลกแล้วเนี่ยโลกแล้วเนี่ยโลก
ลงนะแก้วแก้วลงนะแก้วลงนะ ใบปิดหน้ามันก็ไม่ช่วยมันก็เห็นอยู่ดี
แต่เว้ย เมื่อวานเพิ่งไปอัดมา
อะไร
อัดกับพี่แก้ว
อะไร
เลย เพลงไอ้เดี๋ยวเกิดมีเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เมื่อวานไปไปซ้อมกับพวก พวกพวกพี่ Perth พวกวิลเลียมพวกอะไรพวก
ชาวร็อกชาวร็อก
ออกไปซ้อมวงมาใช่ปะเออเป็นไง
เออซ้อมวง
นี่สรุปคุณทิ้งผมวันนั้นอะเมื่อวานอะ
อะไรนะ
ผมรอคุณครึ่งชั่วโมงอะแล้วคุณทิ้งผมอะ
อืม
คุณหายไปเลยจริง
จริงไหมเนี่ย ไม่ผมรอแล้วแต่คุณไม่โทรหาผมเองช่วยไม่ได้
ผมรอคุณอยู่ผมก็นั่งรอว่ายังไงน้องผมจะยังไง เศร้าเลยเศร้าใจเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
อืม
เกือบแล้วเกือบได้กินข้าวแล้วจบเลย
กันที่ Impact ก็ได้
อืม
เศร้าใจ
ไปกินข้าวเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินข้าวแถว Impact ก็ได้
อะไรนะ
กินข้าวเสร็จไปไหนต่อ
ไปไปกินข้าวเฉย
อ๋อกินข้าวเฉยๆอ๋อโอเคโอเค
ใช่ เกือบแล้วอีกนิดเดียวเลย
อ๋ออีกนิดเดียวจะไปไหน
ใช่
กินข้าว
อ๋อ
ใช่ปะล่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนต่อนะ
เออ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อเราเป็นคนดี
เป็นคนดี
เออเรากินข้าวเสร็จเรากลับบ้าน
ใช่ กินข้าวกลับบ้านนอนสองทุ่มแปรงฟันนอน
อ่าเด็กอนามัยเออเด็ก
ใช่ใช่ทาแป้งด้วยทาแป้ง
ทาแป้งด้วยครับ
อ่าทับแป้งด้วยอุ้ยเด็กดีจังเลย
เดี๋ยวไว้ค่อยไปกินข้าวเดี๋ยวแถวอิมแพคก็ได้
อืม
เออ
เอ้ย
เออ ไปไป เดี๋ยววันวันข้อหออะไปหาข้าวกินกัน
ได้ได้ ได้เลยสู้ๆนะเพื่อนจ๋า
อืมไม่ไม่ไม่ก็พวกกูก็สู้ต่อไปเพราะพวกกูก็นั่งรอต่อไป
หลับไปก่อนไป
อืม
เจอกันที่รักเบเบ้
โอ้โหเสียเพิร์ดโอ้เสียเพิร์ด
เออ
โอ้เสียเพิร์ด
กูเขินเองอะไรวะเนี่ย
เสียเพิร์ด
ฮัลโหล
เสียเพิร์ด
บ๊ายบาย
เสียเพิร์ดมากเสียเพิร์ด ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย